ไปใช่บอย
ไปเอาน้องงัวพี่ เอาน้ำจักโลบ่
แพงบ่ล่ะ
บ่แพงมันขายอยู่
อากับอาวอยู่บ้านบ่ดอพี่อุ้ม
เอ้า ไอ้บอยก็อยู่นี่ตัวล่ะ
โอ้เอาน้ำโลนึงก็สั่น
โลนึงเนาะ
เออ
โอเค
งัวผู้ใดวะ
สิไปใส่ไอ้บอยคือถือติ๊กถือถังคือแท้
สิไปเอาแนวแสบมันแล้ว
อีหยังแนวแสบของเจ้า
น้องงัว
มันงัวผู้ใดมาออกลูกยามนี่
เอ้างัวพ่อใหญ่ม่อนนั่นเด้เพิ่นบ่ได้โทรบอกบ่
บ่แล้ว แล้วเราขายโลจักบาทละอ้าย
เราขายโล350นี่แหละ เอาบ่อาจจะเดี๋ยวมาพร้อมกันเลย
ข่อยเอาโลนึงพ่อใหญ่ดีจมว่าอยากกินน่องงัวพอดี พี่อุ้มเอาบ่
เอาอยู่แบ่งครึ่งกัน
เออ
ออมใส่ผักอีเลิศคือสิแซ่บ
อุ้ยอุ้มบ่เพิ่นเรื่องแซ่บนี่ มีแซ่บกว่าน้องงัวอีกเด้
อีหยังละอ้าย
น้องเมียแล้ว หนีหนีหนีอย่ามาขวางทางสิไปเอาน้องงัว
เอาเกียร์ก็บ่ปลด น้องเมีย ป๊าด เป็นซาเล้งหรือรถไฟ ไฟขนาดเลย
อย่างน้อซุมนี่
มาแล้วจ้า อาฝากซื้อยาสีฟันแอตตาแซน
และนี่ค่ะพี่กุล V1 Hop
สูจะไปทางไหนสูคือแต่งตัวโก้แท้
ย่างเลาะบ้านจ้า
ให้หมาเห่าเล่น
เท่า ยาสีฟันแอตตาแซนนี่ เจ้าสั่งมากองเดียวนี่หวะ
เออ
เอา เจ้าคือบ่สั่งเพื่อลูกพี่ดิดแน่
เอาแล้วบ่ได้สั่งข่อยเนาะ
ก็เล่าสั่งข่อยนี่แหม
ก็เจ้าคือบ่ซื้อให้เราซั่น
เออ แม่นได้ล่ะเนาะ เฮาก็คือบ่ไปซื้อให้เล่าวะ
แต่ว่าข่อยสั่งอันนี้มาให้เจ้าอยู่
เออ นี่ล่ะของมักข่อย วีวันเฮิร์บ
เอาเว้ย
อย่ากัดข่อยเด้อ
คักแต่ว่าเว้ยมีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนมาหมาไปยัง
เออ เฒ่า ว่าแต่น้าสาวเราไปไสมื้อนี่
ไปคลองถม
ไปคลองถมไปกับผู้ใด
หมู่มาฮับ
หมู่ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ
ผู้ชาย
เอ้า เจ้าปล่อยน้าสาวไปจังสันได้จังใดไปกับผู้ชายน่ะมันอันตราย
เอาเขาก็เป็นแสเป็นสาวเขาก็มีสังคมของเขาเนาะ
นั่นล่ะเฮงปล่อยไปบ่ได้
เอาก็ต้องเป็นห่วงเป็นไงแท้
ก็บ่ให้เป็นห่วงเป็นใยจังไดก็ข่อยเป็นอ้ายเป็นผู้นำครอบครัวเนาะก็เป็นห่วงเจ้าเป็นห่วงน้าสาว มันก็เรื่องธรรมดานั่นละ
เอาถ้าเป็นห่วงปานนี้ เป็นสาวมาโดนแล้วก็แต่เท่ากับหาผัวให้เป็นหยังล่ะ
เศร้าเลย เศร้าคิดเลย อย่าคิดแม้แต่นิดเดียวสิไปหาผัวให้เขาน่ะ
เป็นหยังสิคิดบ่ได้ก็เขาเป็นน้องสาวข่อยเขาอยู่จนเป็นปานนี้แล้ว เจ้าเป็นห่วงหยังกระดอแท้
ก็เป็นห่วงแล้วเนาะ ข่อยเป็นอ้ายเป็นผู้นำครอบครัว ข่อยก็เป็นห่วงเป็นใยเบิดนั่นละทั้งเจ้าทั้งน้าสาว กะจังสั้นแล้ว เกิดมื้อใดมื้อหนึ่งข่อยเป็นหยังไป ซุมเจ้าสิอยู่จังใด อยู่กับไผ
เอาคือว่าจังซั่น ข่อยก็บ่กล้าเอาผัวใหม่ดอก ข่อยฮักเจ้าผู้เดียว
เออสั้นแล้ว
ข่อยสิคอยอยู่กับน้องไปดอก
จังสั้นแล้ว แม่นความข่อยเว้าบ่
เออ ก็แม่นอยู่แต่ข่อยถามแน่ ถ้าเกิดว่าข่อยเป็นหยังไป เจ้าสิอยู่กับไผ เจ้าเมียใหม่บ่ล่ะ
โอ้ยบ่เลวผู้ใดสิมากล้าเอาเมียใหม่เดี๋ยวนี้ ฮักกันแพงกันก็ดอ
แล้วเจ้าสิอยู่กับไผ
เอาก็อยู่กับน้องสาวเจ้านั่นเด้
นั่นแล้วเรือล่มในหนองเงินทองสิไปไส เฮ้ย อยู่กับน้องเมีย
เออ
สิบอกมานี่อ้างกินน้องเมียว่าซั่นเถาะ
เอาก็เขาว่าแซ่บกว่าน้องงัวเนาะ
มาบอกจังซี่ คันข่อยบ่มีผัวเฒ่าฆ่ากันอยู่นี่แหละบ่ตายพร้อม